สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ วันนี้เข้ามานะครับในสวนที่จะทำการปลูกปาล์มนะครับ อันนี้ก็เริ่มที่จะทำการปลูกแล้วนะครับ แต่ก่อนปลูกเนี่ยเราก็จะมาเตรียมนะครับ ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสารโพลิเมอร์ที่จะรองก้นหลุมนะครับ แล้วก็กำจัดหญ้านะครับ เพราะว่าหลังจากที่เรานะครับหมักแกลบนะครับ หมักขี้วัว หมักขี้แพะนะครับปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ปูนขาวนะครับ เราก็รอนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ30 วันนะครับ เดือนกว่านะครับเราเริ่มวันที่2 2 3 มีนาเมษาอันนี้จะเข้าสู่ 60 วันแล้วนะครับ ก็คือประมาณ 50 วันแล้วนะครับ ก็มีฝนลงมาให้บ้าง 2-3 ครั้งนะครับก็เริ่มที่จะมีนะครับเมล็ดหญ้าหรือเมล็ดข้าวที่เราหมักเอาไว้นะครับ เริ่มขึ้น นั่นแสดงว่าดินที่เราหมักเอาไว้นะครับพร้อมนะครับที่จะวางต้นกล้าปาล์มแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะปลูกนะครับ เราก็จะมากำจัดนะครับ วัชพืชที่กำลังขึ้นในหลุมปาล์มถ้าเราไม่กำจัดออกนะครับ เราปลูกลงไปเนี่ยมันก็จะโตไปกับปาล์มแล้วเราจะมากำจัดยากนะครับในช่วงแรก ดังนั้นนะครับเราก็ต้องใช้วิธีในการพ่นสารเคมีก็คือยาฆ่าหญ้านะครับ ในอัตราส่วนที่เขากำหนดนะครับ การพ่นสารเคมียาฆ่าหญ้าเนี่ยเราใช้ได้นะครับ ดินไม่ได้เสื่อมสภาพไปนะครับ แต่ต้องนะครับมีข้อจำกัดนะครับในการใช้นะครับ เราก็จะทำการนะครับพ่นกำจัดไปนะครับบริเวณหลุมนะครับบริเวณหลุมที่เราขุดแล้วก็หมักเอาไว้รอบที่1นะครับ เพื่อสะดวกนะครับต่อเราปลูกต้นปาล์มเสร็จแล้วนะครับหญ้าที่ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีปัญหา ถ้าเราพ่นแล้วเนี่ยนะครับหญ้าตรงนั้นอย่างน้อยนะครับ 5 เดือนมันไม่มีหญ้าต้นปาล์มเราก็จะโต แล้วก็มันสามารถที่จะลดแรงงานในการกำจัดหญ้าในช่วงแรกได้นะครับนี่ครับเรารอนะครับ เรารอให้ต้นเม็ดหญ้าขึ้นมานะครับ แล้วเราก็มาเตรียมนะครับในถังนี้ก็คือถัง 200 ลิตร เราจะใส่สารโพลิเมอร์นะครับ1กิโลนะครับ ต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ใส่กับน้ำเราก็ใช้จากในลำรังที่เราขุดเอาไว้ครับเดี๋ยวตอนที่เรามาปลูกเดี๋ยวผมจะพามาดูในตัวของสารโพลิเมอร์อีกครั้งหนึ่งครับเราแช่สารโพลิเมอร์ไว้นะครับ ผมใช้2ถัง2ถังก็400 ลิตรนะครับ โดยอัตราการใช้เนี่ยถ้า1กิโลเนี่ยถ้าใช้ในเราใช้ประมาณถ้าบ้านผมก็คือจอกยางจอกเล็กก็ได้300ต้น300หลุม แต่ผมจะใช้ให้เหลือประมาณ150ก็คืออาจจะใช้หลุมหนึ่งก็เยอะหน่อย2ถังก็อยู่ที่ประมาณ200กว่าถึง300หลุมเพราะต้นปาล์มผมเตรียมไว้ประมาณ270ต้นนะครับนะครับ พอหญ้าขึ้นอย่างนี้นะครับ นะครับ เราก็ต้องมาพ่น นะครับ แล้วเราเนี่ยครับบางหลุมที่ดินสมบูรณ์นะครับเนี่ยต้นนี้นะครับเกิดจากมีทั้งมีกอข้าวนะครับ เมล็ดข้าวแล้วก็มีทั้งกอหญ้านะครับต้นนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับเนี่ยครับถ้าเราไม่มากำจัดออกเวลาเราปลูกเนี่ย นะครับ ที่เราเห็นว่าต้นเล็กเพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้นนะครับพอเราปลูกปาล์มลงไปสักระยะหนึ่งนะครับเนี่ยมันก็จะใหญ่อย่างนี้ พอใหญ่ปุ๊บเนี่ยเราจะไม่เห็นต้นปาล์มเราเลย ดังนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเราพ่นสารเคมี ครั้งแรกก่อนนะครับ ส่วนบางต้นนะครับก็ยัง นะครับไม่โผล่มานะครับ บางหลุมก็ยังไม่โผล่มานะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มมีนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องใช้วิธีการกำจัดนะครับบริเวณหลุมอย่างเดียวพอครับ ฉีดบริเวณหลุมเพื่อลด การทำงานในครั้งต่อไปนะครับ พอเราแช่ สารโพลิเมอร์เสร็จนะครับ เราก็มาขุดหลุม ขุดหลุมเสร็จเราก็รองไว้ก้นหลุม แล้วก็ปลูกนะครับ เพราะว่าหลุมที่เราขุดเอาไว้มันใหญ่แล้ว ตอนเราปลูกเราก็ปลูกขุดหลุมเฉพาะเท่าหลุมปาล์มนะครับ เราได้น้ำมา 2-3 ครั้งแล้วนะครับ จนหลุมที่เราหมักไว้เนี่ยครับบางหลุมมันก็ยุบลงไป นะครับปลูกปาล์มก็หลักๆก็คือเราทำให้มัน ลักษณะการเป็นบ่อนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลามีน้ำฝนลงมาเนี่ย น้ำมันได้ซึมบริเวณโคนต้นแล้วก็ลงไปในหลุมข้างล่าง ปาล์มมันเป็นพืชที่ชอบน้ำนะครับเนี่ย มันหลุมเนี่ยนะครับขึ้นไปเหยียบดู นะครับ เนี่ยครับหลุมเนี่ยตอนนี้ไม่ยุบแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำฝนได้ลงไปอัดแน่นแล้ว นะครับ ส่วนร่อง ถนนนะครับ เราก็ยกเผื่อเอาไว้เลยครับฝนตกมามันก็จะแน่นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนสระน้ำ นะครับสระน้ำก็ ไว้เผื่ออนาคตครับเผื่อได้ใช้ เพราะทำการเกษตรมันไม่แน่นอนนะครับ อาจจะต้องใช้น้ำนะครับในการบริหารจัดการนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแรง นะครับหลายพื้นที่นะครับปลูกทุเรียนก็ถ้าไม่มีน้ำก็ต้องจำเป็นต้องซื้อน้ำนะครับ เพื่อความอยู่รอดของต้นทุเรียน ดังนั้นก็คือถ้าเรามีน้ำเราจะปลูกพืช ชนิดไหนนะครับ เราก็สามารถที่จัดการได้ง่ายนะครับ นี่ครับมีน้ำสระ ก็ตอนนี้หน้าความลึกหน้าอยู่ที่ประมาณ4 เมตร ก็เพียงพอที่จะใช้ในหน้าแล้ง ในกรณีที่เราจะใช้น้ำนะครับ การเตรียมการไว้นะครับ เดี๋ยว ประมาณ 3-4 วันนะครับ เดี๋ยวจะให้เขามาปลูกให้นะครับ เราจะมาพามาดูวิธีการปลูกนะครับ โดยการใช้สารโพลิเมอร์รองก้นหลุมนะครับ แล้วก็ ป้องกันหนูด้วยขี้แพะนะครับ ที่เราเห็นเป็นกองอยู่นู่นนะครับ นั่นก็คือมูลแพะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ป้องกันหนูนะครับ เป็นการป้องกันหนูและก็เป็นการให้ปุ๋ยไปในตัวนะครับผม นะครับ แรงนะครับ แปลงนี้ก็ ปรับพื้นที่ใหม่หมดนะครับ ปรับดินใหม่หมดทั้งแปลงนะครับ เพราะว่า ดินมันลักษณะของการเป็น หลุมเป็นบ่อพื้นที่ไม่สม่ำเสมอ ครับเลยจำเป็นจะต้องปรับใหม่ โอเคนะครับเดี๋ยวก็ จะเข้ามานะครับพาต้นปาล์มมาให้ นะครับผมจ้างเขาปลูกนะครับก็ รายละเอียดค่อยคุยกันว่าค่าอัตราค่าปลูกเท่าไหร่เพราะของผมเนี่ยต้อง1ขุดหลุมใส่สารโพลิเมอร์นะครับกลบเสร็จแล้วต้องเอาขี้แพะมาปูรอบโคนนะครับเพื่อป้องกันหนู นะครับเดี๋ยวจะพามาอัปเดตนะครับผมโอเคนะครับฝากติดตาม YouTube นะครับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ